ความปรากฏจากการร้องเรียนของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ แล้วเห็นว่า พฤติกรรมของนายทักษิณเนี่ย เสมือนว่าไม่ได้ติดคุกหนึ่งปี ที่ โรงพยาบาลตำรวจชั้น วี วี ไอ พี คือพูดง่ายๆก็คือทักษิณเนี่ย ติดคุกจริงหรือเปล่าคือไม่ได้ติดคุกจริงหรือติดคุกจริง ผมไม่ใช่ศาลที่ผมจะบอกโอ้ยเขาไม่ได้ติดคุกเขาไม่ได้ติดคุก ผมไม่ได้พูดคำนี้นะ ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรผมต้องให้โอกาส ต้องฟังศาลเพราะเขาไต่สวนหมดแล้วนี่ คนสุดท้ายคือคุณวิษณุเครืองามไต่สวนคนนู้นไต่สวนหมอแม้กระทั่งแพทยสภาลงโทษหมอไปสองคน ยึดใบประกอบโรคศิลป์ไปสองคนนี่ก็คือศาลตั้งต้น ศาลตั้งต้นที่จะนำคุก มาสู่คุณทักษิณให้มันครบ ให้มันครบหนึ่งปี ตามกระบวนการยุติธรรมเพราะศาลเขาต้องพดุงไว้ซึ่งขบวนการยุติธรรม เป็นการไต่สวน เพื่อให้รับโทษไง เพราะคดีมันพิพากษาจบไปแล้วคือแปดปี และได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเจ็ดปีก็เหลือหนึ่งปี ทีนี้การเมืองวันนี้ วันนี้ คือวันประชุมคณะรัฐมนตรี จะเป็นวันสั่งลากันหรืออย่างไร มันยังมีเวลาอีกพุธพฤหัสอีกแค่สองวัน สองวันเท่านั้นที่ แพทองธารจะตัดสินใจ หรือตัดสินใจไปแล้วเมื่อคืนนี้ก็ได้ นะว่า เขาจะดำเนินการกับตัวเองยังไงลาออกแล้วก็ยุบสภาในคราวเดียวกัน คุณแพทองธารเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่เข้าไปถวายสัตย์ ส่วนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ เมื่อสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ก็คือไม่ได้เป็นนายก ส่วนคนที่รักษาการนายกคือนายภูมิธรรม นายวิษณุเครืองามก็ยืนยันว่าภูมิธรรมสามารถจะยุบสภาได้ อำนาจภูมิธรรม เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ทำหนังสือถึงคุณวันนอร์ ซึ่งเป็นประธานสภาบอกว่ารัฐบาลขอยุบสภา คุณวันนอร์ก็ ทำหนังสือให้ในหลวงโปรดเกล้า ในหลวงโปรดเกล้ายุบสภาคุณวันนอร์ก็รับสนองพระบรมราชโองการ เท่านั้นแหละ กกตก็จะเป็นคนดำเนินการเลือกตั้งกันใหม่ นี่คือ ถ้ามีการยุบสภา และลาออกพร้อมๆกันก็ได้ ลาออกไป รัฐมนตรีทั้งหมด ยังไม่พ้นนะรักษาการอยู่ ต้องรักษาการอยู่ภูมิธรรมก็ยังเป็นรักษาการนายก คุณแพทองธารก็ยังยังรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม เว้นเสียว่าลาออกไป การรักษาการนี้จะรักษาการได้เจ็ดวันแปดวันสิบวันหรือกี่วันร้อยวันก็แล้วแต่ จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ฉะนั้นมันไม่นานหรอก แค่อาทิตย์เดียวก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ฉะนั้นเพื่อไทยเขาก็จะเอานายกคนใหม่ของเขาถ้าเขาไม่เลิกเล่นการเมือง ได้ข่าวว่าเมื่อเย็นวานนี้ มีการประชุมแกนนำที่บ้านจันทร์สองล่าเพื่ออำลากันแล้ว ฉะนั้นการจะเข็นคุณเกษมคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็น่าจะยาก น่าจะยาก เพราะจะสั่งการได้หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็คุณชัยเกษมนี่ก็ ก็ มีแผลข้างหลัง เรื่อง ของการแก้ กฎหมาย อาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ เขาเรียกตัวพ่อเลย เป็นตัวพ่อเลยในการแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ฉะนั้นหลายคนก็บอกบุญรวีก็อยากจะรู้เหตุผลเหมือนกัน ว่า ไอ้พรรคประชาชนก็ดีหรือก้าวไกลเก่าก็ดีหรือเพื่อไทยก็ดีเนี่ย เขาจะอ้าง กันยังไงในการสนับสนุนชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่ามีการออกแถลงการลงนามโดยนายชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง ของพรรคเพื่อไทย ที่ยืนยันจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหก แถลงการของเขาผมก็ยังเก็บไว้ บอกว่ายังไงครับบอกว่าปัญหาการใช้กฎหมายอาญาดำเนินการคดีเพื่อจำกัดจำกัด ความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่าง อย่าง ล้นเกิน ไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือมาตราหนึ่งหนึ่งหก พระราชบัญญัติ การกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศที่ออกมาตามพระราชกำหนดการบริหารราชการแผ่นดินอย่างฉุกเฉิน